เมตตาเนี่ยถ้าหากว่าในความหมายทางธรรมแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะหมายถึงอะไรอย่างไรคุณแม่ครับ
เมตตาคือการให้อภัย
ครับ
หมายความว่าใครที่คิดผิดพูดผิดทำผิดผิดใจเรา
ที่เราจะไม่ชอบ
จ้ะเราก็ให้อภัย
อ๋อ ครับ
สอง เมื่อเราให้อภัย คนที่ทำผิด กับเราได้ เราก็จะเริ่มที่จะ ให้อภัย คนที่อยู่ รอบๆได้กว้างขึ้น
อืม
รวมถึง เวลาที่เราคิดผิดพูดผิดทำผิดมันก็จะให้อภัยตัวเองได้บ้าง เหตุผลก็ คนที่ปฏิบัติถ้าฝึกใหม่ๆมักจะยังขี้โกรธขี้โมโหยังผูกเวรอยู่เพราะมีเชื้อเก่า ที่มัน ผูกปมเอาไว้แน่น พอปฏิบัติแล้วเข้าไปเห็นปมอันนั้นมันก็เริ่มค่อยๆดึงปมคลายปมออกก็คือค่อยๆชำระใจของตนให้มีเมตตาให้อภัย มันก็จะทำให้ใจของเรานั้นผ่อนคลายจากความตึงเครียด ในการที่จะเพ่งจ้อง จับผิดผู้อื่นมาเป็นเพียรสำรวมจิตของตนเองมากขึ้น และเมื่อเรามีเมตตามากขึ้น เปรียบเหมือนน้ำที่ใสขึ้น เราก็จะเริ่มมองเห็นตะกอนที่นอนเนื่องว่าเราอ่ะ มันยังเหลืออะไรอยู่ในต้นในตะกอน ที่อยู่ในก้นบึ้งบาดาลใจเขาเรียกว่ามันจะเข้าไปเห็นอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นเก่าๆที่เรายังเหลืออยู่ ตรงนี้แหละทำให้เราก็จะรู้ว่าอ๋อ เราต้องละอะไร เพราะนั้นถ้าเรายังไม่เห็นว่าเราเหลืออะไรมันก็ไม่รู้หรอกว่าจะต้องละอะไร
ต้องเห็นก่อน
จ้ะเพราะนั้นคนที่นักปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยจะเริ่มเห็นความกังวล
อืม ครับ
เห็นจิตที่ปรุงแต่งไปเรื่องภวตัณหาวิภวตัณหาก็คือห่วงอดีตบ้างห่วงอนาคตบ้าง
อืม ครับคุณแม่
ห่วงอดีตในที่นี้คือมักจะย้ำทำย้ำคิดในอดีตที่ตัวเองเคยคิดอะไรไว้พูดอะไรไว้แล้วก็จะต้องทำให้ได้คือไปยึดมั่นถือมั่นสุดท้ายแล้วเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องคลาย เพราะก็ ถ้าเรารู้ว่า เราเปรียบอุปมานะ แบกของหนักอ่ะ มันถึงจุดหนึ่งอ่ะมันก็ต้องวางของนั้นลงถ้าฉลาดพอฉันใดพอมีปัญญาแล้วมันก็รู้ที่จะ วางของที่เรารู้ว่ามันหนักเกินไป วางมันลงไปก่อน ถ้าเรายังตัดใจมันไม่ได้ เราก็รอให้เราแข็งแรงก่อนหรือใช้วิธีหาคนมาช่วยยกถ้าเรายังไม่รู้จักที่จะวางมัน เพราะเรายังต้องการมันอยู่ฉันใด ก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเรามี ความเพียรวิริยะในการสำรวมใจของเราให้มีเมตตาเป็นปกติ เมตตาที่มันเป็นปกติก็เปรียบเหมือนเราพยายามที่จะชำระใจเราให้เป็นกุศลอยู่เสมอ นั่นแหละทำให้ เมตตาของเรานั้นมันก็ ไม่มีประมาณ สามารถที่จะ ซึมซาบ เข้าไปในทุกๆหนแห่งฉันใดก็เปรียบเหมือนกับ ผัสสะมาทางตาใจก็มีเมตตากับรูปที่มากระทบทางตา หูได้ยินเสียงใจมันก็มีเมตตากับเสียงที่มากระทบ จมูกได้กลิ่นลิ้นรู้รสกายกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็ง เราก็มีเมตตา ที่จะ คิดดีคือให้อภัย ไม่คิดตำหนิติเตียนกับกลิ่นที่มันจรเข้ามาอาจจะมีกลิ่นที่ไม่ถูกใจเช่นเดียวกับรสชาติอาหารมันอาจจะไม่ถูกใจ และใจเราบางครั้งก็เพ้อฝันปรุงแต่งไป ก็วาดความหวังเอาไว้เรียกสร้างภพให้กับตัวเอง ถ้าเราเพียรมีสติรู้ทันตัดวงจรของการปรุงแต่งเสียได้เราก็จะเห็นใจที่มันปล่อยวางก็จะพบความว่าง ความหนักหายไปความเบาก็เกิดขึ้น ฉันใดก็ฉันนั้น